ฉันยังติดอยู่ในวงกลม ฉันยังติดอยู่เธอไม่ลงอ้าวเพลงนี้มึงออกไง
Let's kill this love.
ฉันคือน้องสาวแท้ๆของอิงค์วรันธรฉันคืออึ้งวรันธร
สวัสดีค่ะ ไกด์ค่ะ เสียงคล้ายเอลซ่า หน้าคล้ายเดอะฮักค่ะ
ก็จริงก็จริงก็จริง สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ตอนเช้า ไม่ใช่ตอนเย็น แต่ดิฉันเป็นตอนยอน อดีตเกิร์ลกรุ๊ปอินดี้นอกกระแส ฉันคือตอนยอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตี๋น้อย ลอยเล่มเกวียน เซียนเพลง ผู้คนยำเกรง เป็นกันเองไม่หยิ่งนะคะ
ฮะ ฮะ เลยเหรอ
เลยแหละ
มั่นใจที่สุดว่าจะได้เป็นธิดาตู้เพลง
ดิฉันแน่นอน เพราะดิฉันเคยเป็นถึงอดีต main vocal main vocal
Main vocal
โลโก้คือไม่ใช่ชุดชั้นในใช่ไหม
ไม่ใช่
ดิฉันก็เป็น main dance เหมือนกัน
ฮะ
ฉันก็คิดว่าฉันก็จะไม่ยอมเหมือนกันหรอกนะ
ทางนี้นะคะ มี main vocal main dance แต่มีทั้งคู่อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่า
Let's kill this love.
เตอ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 
Yeah yeah yeah
ของพี่ตอนเองเนี่ย พี่ฮะยังตอนยอนมีตัวช่วยดีๆค่ะ นั่นก็คือ Spotify ตอนยอนสร้าง playlist แล้วก็ฟังวนวนไปเรื่อยๆ เพราะใน Spotify เนี่ยเขาสามารถสร้าง playlist ได้ด้วย รู้หรือเปล่า
เราแล้วเหรอทีนี้จะมาแข่งธิดาตู้เพลงกัน ทั้ง3คนพร้อมไปชิงตำแหน่งไหมคะ
พร้อมค่ะ
รอบที่ 1 เกมแรกชื่อว่า Quiz Song เป็นการตอบคำถามทั่วไปเกี่ยวกับเพลง ทีมงานจะอ่านคำถามให้ฟัง 1 รอบ มีเวลาให้คิด 60 วินาที เมื่อให้สัญญาณแล้วทั้ง 3 คนต้องยกบอร์ดขึ้นเพื่อตอบ เล่นทั้งหมด 4 ข้อ ข้อละ 1 คะแนน
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดง
เคยดูกันไหมดีกว่า
เคย มันจะอยู่ริมภูเขา <laughs> รอเล่นริมทะเล
พี่ตีสตันไปเลยหนึ่งค่ะพี่ตีหายไปแล้วกำลังคิดอะไรอยู่
ไม่พี่เขาอ่านไม่ออกชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษ
อะไรนะสีอะไรบ้าง พร้อมแล้วยกเลยค่ะ
พอเขา pan กล้องไปในแต่สถานที่จะมีพี่สิงโตมาค่ะ มีดีดกีตาร์มีวอลเล่ มีที่ชายหาด มีเป็นพ่อค้า มีขับมอเตอร์ไซค์ถ้าจำไม่ผิดประมาณเนี้ยค่ะ
ในการทำ MV เนี่ย สิงโตจะต้องอยู่ตรงกลาง แปลว่าเนี่ยมันต้องมี มาประกบตรงนี้ ตรงนี้ มันต้องสิงโตต้องอยู่ตรงกลางฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่มาประกอบตรงนี้ต้องเป็นเลขคู่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่4ก็ต้องเป็น6ซึ่งถ้าเป็น6เยอะเกินเต็มจอ ทำไมถึงเป็น7คนล่ะ
ก็ชอบอ่ะ ชอบเลข7
อ๋อ น่ากลัวละ
และคำตอบที่ถูกต้องของข้อแรกนะคะได้แก่
มีคนถูกไหม
ห้องดังๆข้างในว่าโด
ฉันต้องขอกลับก่อนนะ
คือ choice มันตลกอะแต่ว่าไม่แน่นะ Back before นะอิง marketing INK WARUNTORN อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ
bye bye มีความเป็นไปได้ bye bye มีความเป็นไปได้
บางทีอิงอาจจะมาแนวแบบภาษาคาราโอเกะ
แต่ในบอร์ดเขียน B นะ งงละ งงละ
ถ้าพร้อมแล้วยกขึ้นมาค่ะ
Good Bye ข้อ B นะคะข้อ A bye bye และ B Good Bye
ต่อเลยคุณแตกต่าง
ไม่
ข้อ B ทิ้งไปด้วย
ตอนแรกว่าจะตอบ B แล้ว อันเนี้ยมันดูเป็นทางการเกิน
ข้อ C ก็เก๋นะ
ข้อ C ก็เก๋เกิน นี่ว่า A อ่ะเป็นกลางกลาง
เฉลยนะคะ
ฉันต้องขอกลับก่อน
ข้อ B ค่ะ
เขียนพิมพ์ผิดพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กผิด
Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน
ปกติทะเลริมทะเลจะกินอะไรกัน
กินกุ้งเผาคุณนิ่มทอดที่แบบป้าเดินมา
เมลเบิร์นกินกุ้งเผาป่ะ
เมลเบิร์นน่าจะกินกุ้งเผาที่บีบเลมอนเนดสีเหลืองๆลูกใหญ่ๆอะค่ะ
เขาน่าจะกิน
โอเคค่ะแผ่นข้อต่อไป
กุ้งทอดนะ
เวลา ยกแผ่นป้ายขึ้นมาค่ะ คุณไกด์ตอบ Y นะคะพี่ตอบ
คือจำได้ว่าซีนมันจะเป็นแบบมีต้นมะพร้าวอยู่
คำถามมันคือในเนื้อเพลงนะ
ฮะ อ๋อ จบละ
เอา
ฉันว่าใน MV
ลองเนื้อเพลงดีได้
ร้องเป็น Sex on the garden เรียกก่อนไง I love you more cookie ชอบดีมาก
อ่ะเฉลยเลยนะ
โอ้มานั่งชิลเบียร์ที่ริมหาด
ไม่มีใครถูกเลยค่ะ
แต่ว่าเบียร์กับสับปะรดมันสีเดียวกันเลยนะ
เบียร์กับไก่ปิ้งสีเดียวกันเลยนะ
เพียงแค่ฝนตกลงที่
เพียงว่าฉันก็ไม่รู้ อะไรเก็บของฟ้าเก็บของฟ้า แทงตาฉัน
อะไรกินอะไร
ร้องอะไรเมื่อกี้ร้องอะไร
เปลี่ยนทันไหม ไป ไป ไป
อ่ะหมดเวลาหมดเวลาปากกาค่ะ พร้อมแล้ว เปิดขึ้นมาค่ะ
ภูเขา
ภูเขา
แอนบุญรอด
เอาความเป็นไปได้ก่อนไหมเอาความเป็นไปได้ก่อนว่า ลองนึกภาพตามว่าภูเขากระทบตามันเป็นยังไง
ตอนแรกจะตอบแสง
อันนี้มีคนถูกอยู่
เอา
ไม่ใช่ว่าภูเขาแหละ
ฉันว่าภูเขาจริง
บนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉัน
ๆแต่เขาตอบหยาดน้ำทิพย์อะค่ะ
หยดน้ำค้างเป๊ะเป๊ะตา
ถ้าสมมติว่าไม่มั่นใจกับเนื้อเพลงแบบนี้นะคะ ไปที่ Spotify เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Spotify เขามี
ไปที่บริษัท Spotify เลยเหรอ
ไปไกลนะ
ให้เปิดแอป Spotify เพราะ Spotify เขามี playlist แล้ว
อ๋อ เคยเห็นอยู่
อ้าวเคยเหรอ
ที่มันกดปุ๊บ แล้วมันหน้าจอมันก็จะกางออกมาแล้วขึ้นเนื้อเพลงให้เราสามารถ เคยทำอยู่
สรุปคะแนนนะคะ
เกมที่ 2 มีชื่อว่า โทษนะคะ เพลงอะไรเอ่ย เกมนี้ทั้ง 3 คนจะต้องช่วยกัน ทีมงานจะมีโจทย์ให้เป็นเนื้อเพลงจาก Spotify Lyrics Card ผู้รับโจทย์จะต้องตะโกนบอกเนื้อเพลงเพื่อนคนต่อไป ส่งต่อไปจนถึงเพื่อนคนสุดท้ายที่ต้องตอบให้ได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไร และเป็นเพลงของใคร เล่นกันทั้งหมด 3 ข้อ ข้อละ 2 คะแนน ถ้าตอบได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งจะเหลือข้อละ 1 คะแนน และไม่ต้องกังวลทั้ง 3 คนจะเปลี่ยน position กันทุกข้อ
Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน
เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง
Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน
ไปไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน Six ไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง โอเค
Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน
ไม่ต้องรีบนอน ฟังไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง
โอเค
ตอนแรกอะไม่รู้เรื่องเลย
เออ
รู้แค่ว่าเหมือนจะไปนอน
อ๋อ
Morning อะไรเงี้ยริมหาดนี่ในหัวเพลงเดียวเลยตอนนั้น เพลงชื่อว่าเมลเบิร์น แต่ของมวสุ100%
หมอหรือมอสรุป
แล้วทีมงานชอบแกล้งจัง อะไรอ่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องของเพลงนี้ก็คือกับที่หน้านั้นค่ะ
Six in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกัน
ไป2คะแนน
ที่ริมหาด
ให้ลืมมันลืมไม่ลง ฉันยังติดอยู่ในวังวน so sad so sad
เอาใหม่ ลืมไม่ลงอะไรสักอย่าง รู้แล้วยังติดอยู่ในวังวนได้มาแค่นี้เหรอ
ตีร้องเพลงออกมาก็ได้
สด เฮ้ยพูดคำหยาบปะ
ได้แหละ พี่ไก่ คำเดียวเลยนะ
ยังติดอยู่ในวังวน
วังวนฉันยังติดอยู่ในวงกลมใช่ไหมเออนึกออกแล้ว
นึกออกปะนึกออกแล้วเหรอทำไมเร็วจังวะ
ฉันยังติดอยู่ในวงกลมให้ลืมก็ลืมไม่ลงเพราะฉันยังติดอยู่ในวงกลม So sad
So sad ฉันยังติดอยู่ในวังกลมฉันยังติดอยู่เธอไม่ลงอ้าวเพลงนี้มึงออกไง
แล้วเพลงนี้
ซื้อเพลงว่า วังวน
ฮะ
เอ้ยซื้อเพลงว่าวงกลม
เออวงกลม
แต่ของใครไม่รู้ว่า จำชื่อนักร้องไม่ได้จริงๆ ของเอิร์ธ
เอิร์ธไหนคะ
เอิร์ธปราโมท
และวงกลมของเอิร์ธเป็นคำตอบที่เฉลยค่ะ
ฉันยังติดอยู่ในวงกลมให้ลืมมันลืมไม่ลงฉันยัง
It's alright
ให้เธออยู่เขาดีกว่าฉันไม่อยากจะเสียเวลา
ให้เธออยู่กับเขาดีกว่าฉันไม่อยากจะเสียเวลา
ให้เธออยู่กับเขาดีกว่า
ให้เธออยู่กับเขาดีกว่าให้เธออยู่กับเขาดีกว่าฉันไม่อยากเสียเวลาฉันไม่อยากเสียเวลา
เพลงอะไร กลับก่อนนะ กลับก่อนนะอิงค์ วรันธร
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้ฟังบ่อยไหม
ไม่อยากจะบอกว่า คนชอบทักว่านี่เป็นอิง ฉันคือน้องสาวแท้ๆของอิงค์วรันธรฉันคืออึ้งวรันธร
บอกว่าตัวเองเป็นน้องสาวอิงค์วรันธรนะแต่ว่าตัวเองตอบชื่อภาษาอังกฤษเขาไม่ได้นะ
มันอยากให้พี่โกรธ พี่น้องต้องมีทะเลาะกันบ้าง
คำตอบที่
ฉันต้องขอกลับก่อนนะ ตรงนี้
ฉันเก่งมาก
ราวที่2นะคะทั้งสองคนเก็บคะแนนได้ทั้งหมด5คะแนนค่ะ
เย้
รอบที่ 3 เกมสุดท้ายชื่อว่าเอาปากกามาวง เกมนี้เหมือนข้อสอบ error สมัยมัธยม ทีมงานจะมีเนื้อเพลงขึ้นให้ที่จอ ในเนื้อเพลงจะมีคำผิดซ่อนอยู่ มีทั้งหมด 3 ข้อข้อละ 2 คะแนน ต้องตอบให้ได้ว่าผิดจุดไหน และคำที่ถูกต้องคืออะไร ถ้าได้แค่อย่างใดอย่างเดียวจะได้แค่ 1 คะแนน เมื่อทีมงานให้สัญญาณ ผู้เข้าแข่งขันต้องกดกระดิ่งเพื่อตอบ ถ้ากดแล้วตอบไม่ได้ สิทธิ์จะตกเป็นของผู้เข้าแข่งขันอีก 2 ท่านที่เหลือทันที
แม่แก้มเปิ้ลเวิร์น
แม่แก้มเปิ้ลเวิร์น
ตอบละ อันนี้ไม่ใช่กรวดทรายแต่ต้องเป็นคือคำว่าจรวดทราย ไม่ใช่เหมือนกัน มันคือหาด และศิลปินก็คือคุณสิง
นาเนีย
โต
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือเดี๋ยวเรามาเฉลยเลยค่ะ
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาว
ฉันตีตื้นมาแล้ว
ตอนนี้ได้ไปแล้ว2 คะแนน
ก็เป็น7 7 7
มีใครรู้ไหม ถ้ารู้แล้วกดเลยนะ
อึ้งเลยอึ้งเลย
อ่ะ งั้นนี่ขอตอบก่อนเลยละกันฉันคิดว่าคำว่า Treasure Bangkok
ผิดหรอมันผิดยังไง
เขาผิดยังไงวะ
มันผิดยังไงอ่ะ
ตอนนี้เขาต้องเปลี่ยน Bangkok เป็นกรุงเทพมหานคร
อ๋อ
เราเล่นอะจริงๆนี่ว่าพูดไปแล้วเธอนั้นอย่าหายไปได้ไหมอยากให้เรา ได้รักกันเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมแต่พยายามมันจะไม่ลงมันอาจจะต้องกลายเป็นว่า
เราได้รับได้รุก กันอยู่เหมือนเดิม
หรือจริงๆแล้วธิดาตู้เพลงอ่ะไม่ใช่ต้องเป็นต้องแบบว่า
ต้องเก่ง
แต่ว่าสามารถเอาคำอะไรก็ได้
ใช่นั่นคือความสามารถ
เชื่อมโยงเก่ง
อ่ะฉันขอยืนยันคำตอบพูดไปแล้วเธอนั้นอย่าหายไปได้ไหมอยากให้เราได้รัก กันอยู่เหมือนเดิม
ซึ่งคำนี้นะคะเป็นคำที่ ผิดค่ะ
อ๋อ
มาต่อมาเป็นพี่ตีก็จะมีสิทธิ์ตอบในข้อนี้ค่ะ
ถูกแล้วค่ะ ไม่มีคำตอบที่ผิด เป็นคำตอบสุดท้าย
ผิดอยู่ดีค่ะ
พูดไปแล้วเธอนั้นอย่าหายไปไกล
ไปไกลแล้วนะเนี่ยไปไกลแล้วนะไปแล้วนะ
ข้อที่3ข้อสุดท้ายคือเพลงนี้
มัน
ได้เลยเหรอ
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างสลับกันเฉย
ลองร้อง
ให้ฟัง
ๆเพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง
ตอนเช้าหรือเปล่า
เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้าตอนเย็นหรือเปล่า
มั่นใจก็ตอบเลย
บางครา
หรือบางคราว
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ สลับที่ตอนเช้ากับบางคราค่ะ และผู้ที่ได้ครองตำแหน่งธิดาตู้เพลงได้แก่คุณต่อยอนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ แน่นๆเลย
วงเบี้ยวหรือเปล่าคะ อย่าอยู่หัวกัน
แอบแรงทำไมกิฟดำแทงหัวตอนย้อนล่ะ ขอบคุณนะคะ และถ้าใครอยากเป็นธิดาตู้เพลงแบบตอนย้อนนะคะ ก็ต้องมี Spotify เลย เพราะเขาเนี่ยมีแนวเพลงหลากหลาย มี playlist สุดปัง และเขายังมี Spotify Lyric Card ที่ทำให้เราเนี่ยร้องตามกันได้ และยังสามารถแชร์ลง Story IG บอกความรู้สึกตอนนั้นได้ด้วย แค่มี Spotify ก็เลิกดำน้ำ ร้องตรงทุกคำ ไม่ต้องจำเนื้อเพลง ขอบคุณค่ะ